สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและผมมาแทนคุณอนุวัฒน์จัดให้ผมคือคุณลิงจัดเหอะนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับด้านหลังของผมนะครับนั่นก็คือนาข้าวไรเบอรี่นะครับปัจจุบันนี้นะครับมีกลุ่มเกษตรกรนะครับรวมตัวกันเพื่อทำให้นาข้าวไรเบอรี่นะครับเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นตามกระแสหลักของการทานข้าวที่เป็นเกษตรอินทรีย์เกษตรอินทรีย์คือไม่ใช้สารเคมีตั้งแต่ปลูกจนถึงการเก็บเกี่ยวนะครับผมมีเกษตรกรสองท่านที่อยู่ตรงด้านนู้นนะครับเป็นเกษตรกรที่ทานข้าวไรเบอรี่ทำให้เขายังดูอ่อนกว่าวัยมากนะฮะหน้าตาของแต่ละคนเห็นไหมครับ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่คิดจะมาช่วยอะไรกันเลย
ดู อะไรครับ
ไปอะไรเนี่ยไม่มา
คุณอย่าส่งเสียงดังครับผมมาแทนคุณอนุวัฒน์ครับผมผม
อ๋อ
คุณอนุวัฒน์จัดให้ไม่มาครับผม
อ่าหนุ่มไม่อยู่เอาแก่มา
ครับเอาแกะ อะไรเนี่ยทำอะไร
เนี่ยให้กล้องดูให้กล้องดู
อ๋อเขามาเขียน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ครบเอาลายเซ็นเขาก่อน
อะไร
เด
ข้างหลังข้างหลังเซ็นให้ครบให้ครบให้ดู
้ ของผมนี่
อ๋อ
ตัวอย่างว่า ขายแบบบ้าน
ใช่ครับ
อ๋อ
ๆคือผมก็ไม่เข้าใจว่าอิตาเชษเนี่ยไม่รู้จักไปหาโรงงานแพ็ค พิมพ์ฉลาก มันมานั่งทีละห่อเนี่ย
ผมทำเองหมดเลยพี่
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ละ
นี่นี่คือเวลาเข้าไปขายเป็นงี้
นี่
เป็นอย่างนี้เขียนว่าปลอดสารพิษหอมนิน
ครับ ใช่ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ข้างหลังมีลายเซ็นเออผมไม่เอาผมเอาแบบไม่มีลายเซ็น <laughs> ผมเอาแบบไม่มีลายเซ็นได้ไหมครับ
อันนี้อันนี้ขายเท่าไหร่
อันนี้ถุงสี่สิบครับ
อันนี้แบบมีลายเซ็นขายสี่สิบเอาแบบไม่มีลายเซ็นสองร้อย
ถ้า
เอาว่ามีลายเซ็นดีกว่า มีลายเซ็นให้ดูให้ดูให้ดูเดี๋ยวเวลาเขาเขียนปกตินะครับนี่แบบนี้
เอาแบบมีลายเซ็น ให้แบบนี้เลย แล้วข้างล่างเป็นรูปควายควายยิ้มเห็นป่ะ
นี่อ่า
หอมนินแล้วก็เป็น
อันนั้นคือลายมือพี่พี่ดูนะพี่พี่ครับ
ลิง อ่าพี่เชษฐ์มาไง
ผมจะแนะนำอธิบายฟังว่าทำไมต้องเซ็นแต่ก่อนผมมีโลโก้เป็นเป็นเป็นสติกเกอร์เป็น
ครับ ครับ
อ่า
อาตาควายยิ้ม
เออ
อ่า
อ่าทีนี้มันมีที่อื่นก็ทำตาควายยิ้มแต่ผมไม่รู้ว่าเขาปลอดหรือไม่ปลอดผมก็เลยหลบเลี่ยงว่าถ้าปลอดสารพิษของผมต้องเป็นลายเซ็นผมเลย
เพราะว่าผมแพ็คเองกับมือข้าวของผมแน่ๆ
ใช่ครับใช่ครับข้าวผมแน่ๆ
อันนั้นข้าวใครไม่รู้กี้เห็นฝูงนกยัง
ครับผม
เห็นครับ
คือ
ธรรมชาติ
ทุ่งนาที่ไม่ไม่ฉีดยาไม่ไม่มีสารพิษนกมันถึงจะกล้าลง
ครับ ไม่มีสารพิษ ถูกต้องครับพี่
เออแบบลงเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ลงแบบเขาแบ่ง
คือ
แล้ว
กันกิน
แล้วนี้
แล้วแล้วมัน
ใช่ป่ะเอาวิธีคิด
ถูกต้อง
บางคนบอกว่าเฮ้ยนกมากินข้าวเราก็ตายดิของแกคิดไง
อืม
ไม่เลยอันนี้เขามากำจัดวัชพืชซึ่งกันและกันเขามาดูแลซึ่งกันและกัน
อ่า มันเป็นวงจรธรรมชาติ
ยัง ยังไม่ต้องไปฉีดยาไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้น
เออ มีเป็นพันตัวเลยเมื่อกี้
เยอะมากครับผมครับ
คุณดูผลงานก่อนครับคุณลิงครับอ่าดูในมุม
นี่ฮะ อันนี้เป็นหอมนินนะแต่แปลงนี้เป็นไรเบอรี่อ่าอันนี้คืออ่า
อ๋อข้าวคุณพิเศษไงคุณพิเชษ
ทั้งหอมนินและไรเบอรี่
บอกเข้าไป
ของผมนี่จะพิเศษตรงที่ว่า
ข้าวคนอื่นเป็นไง
จะเต็มเม็ดเต็มเม็ดเนี่ยจมูกข้าวจะ
อ่า
อ๋อ
ยังอยู่หมดเลย
คนทั่วไปเนี่ยนะครับเอาแบบเขาแบบไม่ดีเลยที่แบบชาวกรุงกินคือไม่มีจมูกข้าวเลย
อ่าฮะ
จมูกข้าวหายไป
อ่าฮะ
ไม่มี
เยอะมาก
ถูกต้อง
ไม่มีผิวหนังของข้าวด้วย
อันนี้เขาเรียกมันจะเป็นเงาจะเป็นเปาะข้าว
เออ
คืออันนี้ผิวหนังของข้าวยังอยู่จมูกยังอยู่
ครับ ใช่ครับ
หูยังอยู่
ไม่มี
คิ้ว
พี่ครับ
เขามีแต่จมูกเดียว
พี่พี่ครับข้าวมีจมูกอย่างเดียว
ดูดีๆมีหูด้วย
อย่างคือเหนือกว่าคนอื่นตรงคนอื่นเขามีแค่จมูก
ครับ
ของคุณเชษฐ์มีหูด้วยโอ้โหสุดยอดและไม่น่าเชื่อครับไม่ต้องหุงกินสดๆได้
ครับ
ไอ้จะกินสดได้อ่ะ
นี่สีอะไร
นี่จะออกสีม่วงๆ สวยงามมากนี่ไรเบอรี่
ไรซ์ข้าวตระกูลเบอร์รี่
คือ น่ะ
เบอร์รี่ม่วง
อ่าเบอร์รี่
อ่าเบอร์รี่จะม่วงม่วง
ม่วงม่วง ม่วงม่วง
อ่า
แดงแดง
ไรซ์เบอร์รี่
นี่คือ สายพันธุ์คือมาจากข้าวอ่าสายพันธุ์ข้าวหอมนิลผสมกับสายพันธุ์ข้าวหอมมะลิกลายเป็นไรซ์เบอร์รี่
อ่า
อืมตอนแรกผมทำคนเดียวสามไร่ทำกับน้องชาย
ไม่มีเครื่องแบบนี้เลยนะไม่มีอบตอบตมาช่วยนี่นะ
ไม่มีครับ ตอนนั้นยังไม่มีเลยครับเพราะตอนนั้นมันทำคนเดียวทำมาแบบทั้งล้มเหลวทั้งเจ๊งทั้งอะไรก็ขาดทุนไปก่อนเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มาเจอพายุอีกพายุคือเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จปุ๊บพายุนารีเข้ามาน้ำท่วมอะไรกันอีกก็โดนไปอีกหลายครั้งตอนเจ๊งผมท้อเลยผมบอกเลยว่าผมไม่เอาละ ข้าวทำครั้งเนี้ยรอบสุดท้ายผมเลิก แต่แล้วปุ๊บรอบเนี้ยผมบอกเลยว่า
แล้วเราจะกลับไปไปทำดนตรีไหม
ไม่ทำครับผมจะทำอย่างอื่นแต่ผมขอทำตรงเนี้ยปุ๊บผมบอกเลยว่าผมจะเอาไปทำบุญหมดเลยพอดีเฮียหมงเป็นเจ้าของบริษัทแฟบริกแลนด์ เขาบอกว่าเชษ ทำไปเลยมีเท่าไหร่เฮียขอซื้อหมดเลย
อืม
ก็ไปพระพุทธบาทน้ำพุทั้งหมดเลยเพราะว่า
คือเอาไปช่วยคนนั่นแหละ
ครับพอไปทำบุญหมดเท่านั้นน่ะผมก็มาเจอคนคนหนึ่งคนคนเดียวที่เขาบอกเขากินข้าวผมเนี่ย อ่ามีข้าวขายไหมผมบอกข้าวไม่มีละผมเลิกทำแล้ว เขาบอกเลิกทำได้ไงเนี่ยเขากินแล้วเขาหายแล้วก็ดีขึ้นอาการก็ดีขึ้นก็เป็นโรคอะไรต่างๆเต็มหมดเลย
อืม
อ่า
อืม
พอพูดคำนี้ผมจุดประกายผมต้องทำอีกแล้ว
เริ่มต้นใหม่
อ่าผมจะทิ้งเขาไม่ได้แล้วทิ้งคนคนแม้แต่คนเดียวก็ไม่ได้ผมกล่าวว่าเขาสุขภาพดีเราต้องทำต่อ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บผมก็ทำต่อทีนี้ผมไม่ทำต่ออย่างอย่างไร้สติละ
วันนี้คุณไม่ได้มีรถสปอร์ตหรูหรามีนู่นมีนี่วันนี้คุณเป็นคนที่มีบ้านที่เราได้ไปเห็นมาแล้ว
แล้ว ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็มี
ครับครับผม
ก็นอนกลางมุ้ง
ครับ
เออ
อยู่ใต้ฟ้าใต้ต้นไม้
มันแต่ว่าผมบอกตรงนะพี่ดูเคยใช้กระเป๋าเนี่ยอย่างพุทธ พี่ใช้
แบรนด์เนมอ่ะสมมติ
อ่าพี่ใช้ยี่ห้อดังๆเนี่ยอ่าผมใช้ละแต่ก่อนนะผมใช้ปุ๊บเนี่ยผมยังเบื่อเลยพี่
อืม
ยังเบื่อเลยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืม
นาฬิกาผมใช้ในเวลาไปบางทีไปเที่ยวทีผมก็ใช้นาฬิกาเรือนนู้นเรือนนี้เรือนนี้เดี๋ยวนี้มันคนละเรื่องเลยต้นไม้ซะอีกผมดูทุกวันไม่มีเบื่อ เห็นทุกวันไม่เบื่อ
ต้นเดิมก็ไม่เบื่อ
ไม่เบื่อครับพี่แต่อย่างอื่นทำไมผมเบื่อ
เออเว้ย นาฬิกาเบื่อขนาดแพงๆ
จริงๆ จริงๆครับใครจะระดับไหนใหญ่แค่ไหนตายไปก็เล็กกว่าโลงอยู่ดี คนทุกคนเนี่ยไม่มีใครหรอกไม่มีอะไรที่มันยั่งยืนมีอะไรยั่งยืนมั่ง มีแต่เกิดแก่เจ็บตายที่แน่นอนที่สุด
เอาไปไม่ได้สักอย่าง
จริงๆครับ ผมมีแค่พอกินพอใช้พอ
คุณผ่านชีวิตมาหลากหลายแบบแล้วทั้งแบบฟุ้งฟังฟิ้งฟุ้งอะไรหมดแล้วแล้วก็มามาแบบเรียบง่ายเนี่ย
นะฮะ ครับครับ ครับ
คุณให้คะแนนตอนนี้ ฝั่งนั้น
ครับ
กับฝั่งนี้ฝั่งนั้นให้กี่คะแนนความสุข
ฝั่งฝั่ง
เต็มสิบเต็มสิบ
เต็มสิบ
ฝั่งนั้นผมให้ประมาณยี่สิบเพราะเป็น
อืม
ยี่เต็มสิบนะ
โลกแห่งความมายาของชีวิตผมเอง
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ผมให้เกินร้อยและให้ร้อยเต็มเป๊ะ
อันนี้คือเต็มร้อย
ให้เต็มเป๊ะสะอาดแบบในทางเรื่องของในการดำเนินชีวิต
มันมันมันสะอาดหมดจด
มันต่างกันครับ มันสะอาดมากคือในสิ่งที่ว่าตัวเราเองเราเป็นสุขแม้แต่อากาศเราก็สะอาดวันหนึ่งเนี่ยต้นไม้เนี่ยผมปลูกไว้ต้นโตงามเลย
อืม
อะไรต่างๆเยอะแยะเนี่ย วันหนึ่งก็ไม่ใช่ของผมตัวเราก็ต้องจากไปตัวเราก็ต้องตาย เรามีชีวิตเนี่ยเราตื่นมาเนี่ยวันนี้เราได้หายใจถือว่าเราโชคดีอีกหนึ่งวันแต่ละวันแต่ละวันเท่านั้นเองแล้วเราจะทำเนี่ย ดีได้วันวันนี้ที่สุดของเราเท่านั้นเมื่อวานเราก็ทำไม่ได้ไม่ได้แก้ไขไม่ได้แล้วพรุ่งนี้ก็ยังมาไม่ถึงเราทำอะไรไม่ได้
อืม
ดังนั้นวันต่อวันถือว่าชีวิตผมวันต่อวันที่
ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด
ครับมีความสุขที่สุดพอแล้ว
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมถ้าได้ฟัง ชีวิตของน้องเชษเนี่ยก็มีความสุขไปด้วยนะแล้วก็อาจจะค้นพบแนวทางอาจจะไม่ต้องอยู่ในทุ่งนาเพราะสิ่งแวดล้อมท่านทำไม่ได้แต่ความสุขท่านอยู่กับท่านอยู่ที่บ้านท่านตรงไหนก็ได้บ้านเล็กบ้านใหญ่ไม่เกี่ยวเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ท่านก็มีความสุขได้มันอยู่ใน
สุข สุขอยู่ในนี้ครับในใจของเรา
อยู่ในใจ และทั้งหมดทั้งมวลที่พามาวันนี้เข้าใจยัง
ใจเราเป็นสุข ครับ
ครับ
มีอะไรเกิดขึ้นเราเห็นเขาตัดต้นไม้เราเห็นเขาทิ้งขยะลงไปในคลองในแม่น้ำ ไม่เป็นไรเราหายใจอยู่เดี๋ยวเราก็สอนเขาให้ความรู้เขามันจะค่อยๆดีขึ้น
แต่มันเป็นสิบปีร้อยปีแล้วนะมันยัง
เฮ้ย
ทิ้งอยู่เลยอ่ะ
เขาก็อุตส่าห์อธิบายทั้งตอนแล้วนี่ ขอบลาแล้วหมดเวลาแล้วเออ
เหรอ โอเคโอเค
โอ้ ขอบคุณน้องเชษฐ์ SMILE BUFFALO ครับ
ครับ
ครับผม
ผมมีความ
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับ
รู้สึกว่า
ดูครับขอบคุณ
พี่เจครับ
ตั้งแต่ผมฟังเพลงคุณมาเนี่ยควายยิ้มในวันนั้นมันยิ้มแบบไม่จริงใจมันเป็นยิ้มแบบงงๆชีวิตแต่ควายยิ้มในวันนี้
มาก ครับ ครับ ครับ
มันเป็นรอยยิ้มที่มีความสุขและจริงใจ
ยิ้มแบบควายควายจริงๆพี่จริงๆ
นี่
ไม่จริงมันคือแบบไม่มันซื่อไงมัน
แต่จริง แต่เอาแต่
เออมันซื่อ
ไม่มี
จริงนะ
ใสมันซื่อใส
มันไม่มีอะไรเลย
มันซื่อและมีความสุข
จริงๆมันมีความสุขจริงควายมันยิ้ม
ควายมันมีความสุข
จริงครับจริงครับมันมีความสุข
นะครับ
ครับขอบคุณพี่เจษมาก
มัน
ขอบคุณ
ขอบพระคุณครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ลิงครับขอบพระคุณครับพี่ดูครับผมครับขอบคุณครับ
หมดเวลาแล้วนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครั
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับผม
บ
ับ
ครับสวัสดีครับ
ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง เจ็ด นะครับท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับแล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ